เราก็จะมาเล่นมายากลโดยที่เรามีลูกอมสองอันนะฮะ มือไม่มีอะไรนะ มือไม่มีอะไรนะฮะ ดูไว้นะฮะ
มีลูกอมอยู่นะคะ
ผมว่าอยู่สองอันนะฮะ เราไม่ได้เตรียมเราไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย
ยังมีอยู่นะ ให้ดูให้ดูว่ายังมีอยู่ เมื่อกี้ไม่ได้วางเลยนะคะ
ระวังฮะยังมีอยู่นะฮะ ต้องทำให้มันแบนลง เรียบร้อยฮะทุกคน เหลืออันเดียวได้ยังไง นี่นะฮะ
นี่ทุกคนมหัศจรรย์มาก
เหลือแค่นะฮะ
โอเคเดี๋ยวเราจะให้น้องแทมลองทำดูนะคะ ไปน้องแทมไปแสดงตัว ไป
ในมือไม่มีอะไรนะคะ ไม่มี
มันคืออุ้มสองก่อน
ไม่มีแค่ไม่มีอะไรนะคะ มีแค่ลูกอมสองก้อนนะคะ ไม่มีก้อนที่สำรองไว้นะคะ ดูนะคะ
เอ้ยทุกคน เอ้ย ไหนแบมือสิ เฮ้ยทุกคนน้องทำได้ไง
นะตามผมเอาไปนะครับตั้งแต่ไหนเพิ่งไป
โอเค
เอาเป็นไม้เอาคน แบบ คนหาย มาให้มา
ว้าวหัวน้องแทม
เอาดูเอง มาให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับผม
แล้วผมจะจับผ้าห่มนะครับ
ครับผม
ไปนะครับ โอ้ เกิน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  เกินเกินเพียง น้องแทมมี่หายไปไหนครับทุกคน
เท่
เอาผมเสกออกมา
เท่เท่ โอเคค่ะทุกคนพี่พิมก็เสกออกมาแล้วนะคะ
เกิน รู้สึกไงครับ
ไม่รู้สึกอะไรเฉยๆใช่ไหมคะ
เหมือนล่องหนได้
ผม
พี่พิมก็จะมาเล่นมายากลหน้าขาวนะครับ
ครับผม
เหมือนได้ครับไม่มีอะไรเลยนะคะตรงนี้
พี่พิมต้องทาแป้งก่อนนะคะค่อยหน้าขาวได้
ไม่
คุณแทมมี่ครับ
นี่ครับแล้วก็ผ้าห่มครับ
ครับผม
ทุกคนนับพร้อมกันนะครับ
ครับ
ถึงยี่สิบนะครับ
ครับ
นับเลยครับ
สิบ เกาเอาเหรอ
ยี่สิบ้สิ หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งหนึ่งถึงยี่สิบใช่ไหมได้
ใช่ครับ หนึ่ง
หนึ่งถึงยี่สิบน่ะเสร็จแล้ว อ้าวคุณยังไม่เสร็จอีกเหรอ
เสร็จแล้วครับ เปิดหน้า ผมไม่กล้าเปิด
เปิดเถอะครับ
เฮ้ย สะบัดผ้าห่มให้ทุกคนดูแต่ทุกคนไม่เชื่อ นะครับ ไม่เป็นไรเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูเหตุการณ์จริงนะฮะ เบื้องหลัง การทำนะ ทุกคนเห็นมายากลชุดแรกไหม ไอ้ที่มันไอ้ที่แบบทำให้ลูกทำให้ลูกอมอะหายไป เราเห็นหลักฐานแล้วอะทุกคน เราเห็นหลักฐานแล้ว
พอแล้วครับพอแล้วครับ
เราเห็นหลักฐาน
ฝากกดไลค์ครับฝากกดไลค์ครับ กดแชร์กด subscribe ให้พี่ทับทิมกับน้องให้กับพี่น้องพิมพ์นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามช่อง teera47 นะครับ